ลงไปใส่เลยเลยครับปลาหน่อยวะปลาหน่อยบ่อีหยังวะ เอา เฮ้ย อุตส่าห์คุยไว้อุตส่าห์คุยไว้ แล้วกันนะ เบื้องหน้าก่อนนะ ตัวจังไดนั่น มันตัวจังไดนี่ อู้อู้อู้ต้องปล่อยขนาดนี้ด้วย เอ้า
Coming like a Hellcat.
ครับกะสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้าๆและกะท่านผู้ชมสุภูทุกคนครับมื้อนี้กะมาพบมาพ้อกับผม จ่าเทิงสายฟ้าฟิชชิ่งครับครับมื้อนี้กะหลังเลิกงานครับมานั่งเล่นคือเก่าครับไม้เก่าแล้วครับไป <laughs> บ่มีหม่องไปครับจักสิไปไสครับมันค่ำครับครับกะไปติดตามรับชมเลยดีกว่าครับเดี๋ยวมันสิค่ำก่อนกะมาลุ้นนำกันครับว่าสิได้ของใหญ่บ่มีแต้มนะมีแต้มอยู่แล้วครับการันตีครับไม้นี่มีแต้มอยู่แล้วกะไปลุ้นนำกันครับว่ามีของใหญ่บ่สิได้ของใหญ่บ่ก่อนสิผมสิไปตกปลาผมก็ต้องขอขอบคุณ พี่ๆน้าๆและก็ท่านผู้ชมสุบูทุกคนนะครับที่เขามาเบิ่งเขามาชมคลิปวิดีโอของสายฟ้าฟิชชิ่งแล้วก็เขามาให้กำลังใจสุบูทุกคนแหละครับก็ขอบคุณครับ พี่ๆน้าๆท่านใดที่เขามาเบิ่งเขามาชมคลิปวิดีโอคลิปนี้เป็นคลิปแรกเป็นครั้งแรกกะอย่าลืมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปกะซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นำก็ดีครับสำหรับมื้อนี้กะไปติดตามรับชมน้องกันครับว่าสิจวดบ่ครับนี่ไปครับลุยครับจวดครับจวด มาครับมาลงไปกินเลยครับไม้นี่บ่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ ลงไปใส่เลย นะ ลงไปกินเลย บ่เว้าหลายครับไม้นี่ <laughs> ไม้เด็ดนั่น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 โอ้ยเอาบ่ทันครับเอาบ่ทัน เอาบ่ทันโอ้ย <laughs> ปลาอุ่ยมาเร็วแท้ ลงไปกินเลยครับไม้นี่ไม้เด็ดอยู่แล้ว มื้อนี้ก็ตกเป็น ระยะ36ครับ balance 2ตัวขอคือเก่าครับ เม่นสายหนาก็คือเก่าแล้วครับ ไอเม่นกับ12สายหนากับ8คือเก่า มีพี่ๆน้าๆหลายท่านเพิ่นว่า ให้ตกหลายวิธีอยู่ครับ กินดิบแน่ เกาหลีแน่ ลอยแน่ลองเฮ็ดแล้วครับบ่ work ไม้นี่ น่าสิ work เกิดน่าสิ balance work กว่าหมู่แล้วครับเพราะว่าสวะหลายแต่เล่นไม้ตายนี่เรียบร้อยเลยครับ เล่นลอยก็ ปลากินพื้นครับปลาบ่ค่อยนำบ่ค่อยตามเหยื่อขึ้นมาครับ มาแต้มแรกมาบ่ครับ ปลา น้อยปลากาปลาขาวน้อย บ่มีเงาครับไม้นี่ บ่มีเงาครับบ่มีเงา แต่ฝนก็สิมาแล้วครับเอาเป็นหยัง แต่ขออย่าให้ฟ้า <laughs> ฝนบ่ย่านครับ ให้ฟ้าแค่นั้นละ เอา หยังโน่ สิได้บ่เนาะมื้อนี้ <laughs> ลงไปใส่เลยเลยครับปลาหน่อยวะปลาหน่อยบ่อีหยังวะ ห่วย เอาละเว้ย <laughs> อีหยังเนาะบัดนี้ครับ ตายตายตาย เฮ้ย มันปลาอะไรนี่เฮ้ย เอาแล้ว ห่วยห่วยสิคือบ่ล่ะครับมื้อนี้สิได้พอโตบ่เนาะ ซาคุยไว้อุตส่าห์คุยไว้ มากันนะ เบิ่งหน้าก่อนนะ มันตัวจังไดนั่นนี่ มันตัวจังไดนี่ อู้อู้อู้ ใส่งามครับใส่งาม เอาละเอาละมาแล้วครับมาแล้ว สั่งใหญ่อีกแล้ว คือบ่ปลาใหญ่คือยังโอ้ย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 ตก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  จังใดจังใดจังใด เอา ลาก เอา ลากทุ่นไปตอนเด้ นึกว่าทุ่น จม <laughs> เว้ย ตีบ่ลงหมองเก่าจักเถื่อ ครับไม้นี่ก็ยังรุ่นของใหญ่คือเก่าแหล้วครับ แต่มันยากอยู่ครับมัน ไม้มันหก มีแต่แหน ถ้าไม้เป็นแปลน โล่งๆนี่บ่แน่ครับ ปลาน่าสิเข้า โอ้ย ฟ้าคือบึมบั่มบึมบั่มเนาะบาดนี่ ฝนบ่ย่านนะ ย่านแต่ฟ้านี่ล่ะ เอาเลยเน้นๆไปเลยเน้นๆไปเลย วัดบ่ติดแม่นบ่ เอ้ามันทุ่นเดินบ่นี่ เดี๋ยวก็เข้าข้ออีกนี่ ทุ่นเดินหรือล่ม หื เข้าข้ออีกเสียเนาะ ว้ายฝนมาแล้วครับ เร็วเร็วเร็วสิไปเอาล่ม เร็ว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 สิเอาล่ม ว่าแล้วโอ้บ่เข้าครับบ่เข้า เอาล่มเอาล่มเอาล่มมาครับ เอาล่มครับเอาล่มเอาล่มฝนตกฝนตกฝนตก ฝนมาแล้วครับ บ่ย่านครับบ่ย่านถ้า เอาไปใส่เว้ย อีหยังวะอีหยังวะ เฮ้ย ครับกับ นี่พี่ๆน้าๆเพิ่นกะ <coughs> ที่ ซื้อเหยื่อเพิ่นก็รู้สึกว่า กะมันก็ บ่มั่นใจว่าผม ใส่อันนั้นบ่เพิ่นให้ไปเทส ให้เบิ่งครับกะ บอกไว้เด้อครับผมไปตก สุเทื่อตกสิใส่ก็เอาเหยื่อเจ้าของเด้อครับบ่ได้เอาเหยื่อไผทั้งสิ้นครับ กินบ่กินได้บ่ได้ก็บ่เกี่ยวครับเอาเหยื่อเจ้าของตกเบิดครับ เอาเหยื่อเจ้าของตกตลอดครับ บ่วัดเอาเน้นๆเลยเอา เน้นๆเลยเอา <laughs> โอ้ยว่าเน้นๆแล้วก็ยังบ่เน้นอยู่ อีหยังวะ ห้อยสิได้พอต้มบ่นี่ได้3ตัวเด้ ปลากามันบ่น่ากินแบบนี้นะ ต้องใส่ปลาขาวหน่อยครับ ลงไปใส่เลยนะ แต่มันวัดบ่ติดปลาอีหยังกันแท้ เบิ่งก่อนนะ ห่วย ปลาหยัง เบิ่งก่อนนะ เบิ่งก่อนนะ <laughs> เฮ้ย มันคืออะไรเนี่ย พื้นบ่ซ้ำกันบ่ โอ้พื้นบ่ เอา บัด อันนี้บัด โอ้ โอ้ใส่ไงใส่ไงใส่ไงเลยใส่ไงเลย ใส่ไงเลยครับใส่ไงเลย แจมแจมต้องปล่อยขนาดนี้ด้วยนี่ ปล่อยจุบเอ้า โอ้ย <laughs> โอ้ย บ่หมานหายเว้ย เอาไม่ก็ได้ครับเอาไม่ก็ได้ เอาไม่ก็ได้ตัวใหญ่ๆก็เก่า เอาไม่ก็ได้ตัวใหญ่ๆก็เก่าโอ้ยบ่ใหญ่ <laughs> บ่ใหญ่ครับบ่ใหญ่ โอ้ย บ่ใหญ่เลยเสียดายตัวนั้นเด้แต่ก็โอเคครับใส่สวยครับใส่สวย โอ้ปลา ดูปลาใหญ่เขาครับ ไผ่ปลาบึมบึมเลยครับอยู่ ผู้หลาอยู่ หาซี หาซีซีหาพุ่นแล้วครับ บะ ตรงเวลาโพด5 โมงไม่ซีรี อะไรวะเนี่ย เอาครับตอนนี้ก็5 โมง 5 โมงกว่า เรียบร้อยเลยครับ บ่กินเลย โอ้ปลากินดีๆครับ ถิ่มลงไปก็กินถิ่มลงไปกิน5 โมง เรียบร้อยเลยครับ หรือปลาใหญ่มันเข่าบ่เลยจังใด โอ้ มามามาค่ำแล้ว สิเมื่อเลยดิ ครับตอนนี้ก็ ยังบ่มีตัวเพิ่มเลยครับ แต่5 โมงมาครับ ยังบ่มีปลาเพิ่มเลย <laughs> 5 โมงมานิ่งกิ๊บเลยครับ โอ้ คืออีหยัง ปลาใหญ่เขาบ่หรือปลาใหญ่เขามาขวางไว้บ่ครับ แต่มันมีไผ่ขึ้นครับนี่ นี่ครับปลาขึ้นบักใหญ่เลยครับนี่ มีไผ่ขึ้นรอบๆครับรูปปลาหน่อยปลาใหญ่ครับแต่ว่ามีไผ่ขึ้น รอบๆนี่ครับไผ่ ครับกะสำหรับมื้อนี้กะคงสิพอส่ำนี้แหละครับตอนนี้กะมืดแล้วครับ กะมองบ่เห็นทุ่นแล้วครับมองบ่เห็นทุ่นแล้วก็เบิ่งในกล้องมันกะสิสว่างอยู่ครับแต่ว่าเบิ่งข้างนอกนี่มองบ่เห็นทุ่นแล้วกับสิ6 โมงแล้วครับกับ ปลามื้อนี้ ก็ได้อยู่ครับได้ 4-5 ตัวนี่แหละเดี๋ยวก็เอาเมื่อไปไว้ป่นคือเก่าครับเดี๋ยวเสียเมื่อไปป่นครับต้มป่นก็ยังบ่ประสบความสำเร็จครับหมายนี่ก็ยังบ่ได้ของใหญ่คือเก่าครับตามหาของใหญ่ก็นี่นะครับตก เรื่อยๆครับมาจอบเรื่อยๆครับมาหานั่งเล่นครับไม้นี่ก็ สิไปไกลๆกับมันก็สิค่ำก่อนครับขนาดใกล้ๆนี่ก็ตกบ่พอชั่วโมงครับเดี๋ยวก็ค่ำแล้วครับ ครับก็คงสีลำลากันเพียงแค่นี้แหละครับ ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสิพาไปตกปลาหรือสิพาไปเฮ็ดหยังก็เจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับ มื้อนี้ก็คงสีลำลากันเพียงส่ำนี้ครับก็สวัสดีครับ ครับไป ก็คงสีลำลาครับก็คงสีลำลากันเพียงแค่นี้แหละครับ ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับว่าสิพาไปตกปลาอยู่ไสหรือพาเฮ็ดหยัง หรือสิพาไป กะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสิพาไปตกปลาหรือสิพาไปเฮ็ดหยังกะเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับ มื้อนี้กะ